สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาป๋านะครับ สาขาสายไหมนะครับ วันนี้เราอยู่กับ ครูชื่อดังนะครับ ท่านอาจารย์ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ แม็กนัมครับสุภวัฒน์ด้วงรอดครับ วันนี้ตอนนี้เราอยู่กับคุณแม็กนัมนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ชื่อดังนะครับโรงเรียนย่านบางเขนนะครับ ก็ตอนนี้แหมเจอตัวจริงของผมก็เขินนะครับ ก็วันนี้เรามาที่ อามาอาป้าทำอะไรครับอามาป้าอาป้าอะไร
อ๋อวันนี้ก็พานักเรียนทุกคนมาเลี้ยงนะครับพอดีว่า เป็นเงินส่วนตัวเงินเยอะช่วงนี้เงินเยอะก็เลยอยากจะเอาเงินมาใช้เป็นประโยชน์กับนักเรียน ก็เอานักเรียนมาเลี้ยงทุกคนก็
อัดรายการอยู่
ไม่กี่หมื่นไม่กี่หมื่นประมาณ 45,000นะครับก็ถือว่าเป็นเศษเงินของผมเอง
ก็แหม รายการหนวดกุ้งเราก็เป็นเกียรตินะครับ ที่มาแบบใจบุญกับคนนี้นะครับ ก็
นะ
ไอ้นี่ตุ๊กตานี้ได้มาได้ยังไงครับเนี่ยขโมยมาป่ะครับเนี่ย
อ๋อตุ๊กตาตัวนี้ก็คิดว่า ปาเป้าครับพอดีว่าเราก็ต้องมีการคำนวณโปรที่โปรชิตาใช่ไหมครับแบบโปรชิตาแล้วก็การ
กินด้วย
อุ้ย
หนวดทำไมพังนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับไม่
พอดีว่าก็ ตุ๊กตานี้ก็จะเอาไปฝากลูกนะครับลูกก็ที่บ้านก็ลูกเต็มเลยครับคนหน้าตาดีก็จะมีลูกเยอะนะครับ
แม่รายการเราก็ วันนี้มากี่คนครับเนี่ย
วันนี้ก็ตกแล้วประมาณ50 กว่าคนนะครับผม
เป็นเงินส่วนดีเท่าไหร่ครับที่ท่านอาจารย์แม็กนัมออกไปอะ
ที่ออกไปจริงๆแล้วไม่รวมทั้งวันเลยไหมครับ
รวม
ทั้งวันเลยก็เมื่อเช้าเนี่ยเราจะไปบริจาคที่มูลนิธิพิการซับซ้อนประมาณ 500,000
ซับซ้อนซับซ้อนกี่ซ้อนคะ
เรา ก็พามาด้วย
พามากินด้วย
วันนี้เราพานักเรียนที่มาจากโรงเรียนพิการซ้ำซ้อนมาด้วยนะครับผม
ขอเชิญนิดนึงครับ
ขอเชิญนักเรียนพิการซ้ำซ้อนหน่อยครับ เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวตอนนี้
ตอนนี้นักเรียนกำลัง
คุณหมอกำลังดูแลเรื่องอาการ
สมองเขาค่อนข้างฟั่นเฟือง
ใช่ใช่คือเราก็ต้องเต็มยาระงับกันตลอดเลย
นะครับ ใช่ใช่ให้ยาเขา
วันนี้ เราก็ได้ข่าวว่าไปบ้านพักคนชรา
ไปมาครับไปมาก็ได้
เราพาเขามาเลี้ยงด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับก็ได้จัดงานเขาทุกคนไปบ้านพักคนชราวันนี้ก็ได้พามาด้วยนะครับเชิญคนชราวันนี้ก็เขาก็มาอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
เชิญครับ
อะไรอะไร
คนชรา บ้านพักคนชรา
บ้านพักคนชราตัวแทนบ้านพักคนชราคุณยายแชมรำนะ
คุณยาย แชมป์รำนะครับ
เป็นคุณยายของ
คุณยาย
เมื่อเช้าท่านอาจารย์แม็กนัมนี่เลี้ยงอะไรคุณยายไหมครับ
ก็
แก่ๆครับแก่ๆผมแก่อยู่แล้วอะ
เลี้ยง โอเลี้ยงก๋วยจั๊บ
รู้สึกไงครับที่ประเทศชาติเรามีครูใจบุญแบบนี้ครับ
ปรับปลื้มมาก ตื้นตันใจ บอกอาจารย์ถ่ายกับผู้สูงอายุเหรอ
ไม่
รู้สึกดีมาก
จริงๆแล้วทางเราได้ safety นะครับก็กลัวว่าคนแก่จะเป็นอะไรเรามีถังออกซิเจน3ถังตั้งรออยู่ด้านนอกครับเดี๋ยวพา พา ทีมงานพาคุณยายไปพักก่อนนะครับทีมงาน
พอดีว่า คุณยายเขาอยากได้ตุ๊กตา อาจารย์ก็เลย นะครับ
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้
ออกทั้งเงิน ออกทั้ง
รายการกูนี่
ร่างกายและฝีมือนะครับ ให้กับคุณยายได้เล่นตุ๊กตาปลาโลมาเพราะเขาฝันมาตั้งแต่เกิดนะครับว่าอยากจะมีปลาโลมาสักหนึ่งตัวนะครับ
โอ้ย อย่ายิ้มเยอะเดี๋ยวฟันหลุด
เป็นของตัวเองวันนี้เขาก็ได้ปลาไปแล้วหนึ่งตัว ผมก็รู้สึกว่าวันนี้ผมก็ได้ทำเต็มที่แล้วนะครับ
เคยดิ้นอยู่ตั้งนานดิ้นอยู่ตั้งนานจะเอาลอมา
ก็เดี๋ยวพาคุณยายไปพักกันนะครับ
พักก่อนเพราะออกซิเจน จะหมดแล้ว
นะครับ นอกจากท่านอาจารย์แมกนัมเนี่ยจะเป็นคนใจบุญทางด้านพุทธศาสนาแล้ว ก็ยังทางด้านของมุสลิม ใช่ไหมครับผิดคิวแล้วเลยอ่ะ
ริมเดียว
มุสลิม
อยากรู้การแข่ง
เราเชิญโต๊ะอิหม่ามมานะครับเป็นประธานม.6 ของรสบครับขอเสียงปรบมือครับคุณประสุทธิ์สืบวงศ์ครับ ตัวแทนของผู้เป็นอิสลามครับ มา เชิญ ผมแม่งผ่ารายการมาเลยถือไม้นะครับ
ใหญ่มาก
ถือไม้ด้วยถือไม้ด้วยเมื่อเช้านี้ ได้ไปร่วมพิธี
พิธีดันเลาะอุนกะละบะ นะครับ ก็ได้พาโต๊ะอิหม่ามพัสสุคนนี้ มาถือว่าวันนี้เป็นวันดีก็ได้พาโต๊ะอิหม่ามมาเลี้ยงหมูกระทะนะครับ
มองกล้องครับมองกล้อง
ก็เมื่อกี้ก็กินไปเยอะประมาณ
ก็
8 ชิ้นนะครับ8 ชิ้น 8 ชิ้นนี่คือ
นี่หมูหรือไก่ครับ
หมูครับหมู
ว้าย แม่คะ
เป็น หมูเทียมนะครับเป็นหมูเทียม
เป็นหมูเทียมนะครับ
ซึ่งทางรายการก็อำกันเล่นๆก็
หมูเทียม ใช่อำกันเล่นๆก็
สนุกสนานเราก็สนิทสนมกันอย่างเงี้ยโอเคครับไปกินไอติมต่อเลยครับไปครับ
มาแค่เนี้ย
ขอบคุณครับ แล้วเมื่อเช้าไปกระทบไหล่คนดังระดับโลกฮอลลีวูดใช่ไหมครับ แองเจลิน่าโจลี่ครับขอเชิญเจ๊ปมือแองเจลิน่าโจลี่ ใช่ครับ
พี่ใครอยู่ใกล้ๆเชิญมาหมดเลยอ่ะ
ต้องพูดภาษาอังกฤษนะแองเจลิน่าโจลี่
Hello.
Yeah in ขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยว
โอเค
สัมภาษณ์จะเดี๋ยวให้อาจารย์แม็กสัมภาษณ์เดี๋ยวพากให้ดีกว่า
โอเค Oh, you said first say see small for you
คุณ
yes.
Yes.
รู้สึกยังไงที่มาในวันนี้ รู้สึกเย็ดมาก <laughs> เย่มันใช่มันใช่มากมันแย่มันใช่
I mean, the more easy for the top of the come
รสชาติอาหารที่นี่เป็นยังไง
Oh, so delicious. For me, I think it's okay. Yeah.
บางทีก็เลี่ยนๆไปบ้างหมูมันเยอะ
แปลว่าอร่อย
ไม่หมูเลี่ยนๆย่าหมูเลี่ยนๆไปบ้างแต่ว่าก็ทุกอย่างก็อร่อยน้ำจิ้มก็โอเคครับเพราะเดี๋ยวนี้ติดงานมากเนี่ยหน้าตาโทรมๆ
I
ผู้ชาย
you and you so yeah
เนี่ยโทรมๆคุณดูโทรมๆไปหรือเปล่า
yeah yeah
ยะ
yes
โซมเย
yeah
ใช่แล้วนะครับโซมเย ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณ thank you Natalie you thank you you and
มากครับ Yeah, thank you,
Chira
thank you, goodbye, sit down.
thank you goodbye.
Thank you, goodbye, sit down.
Stand up. Put your hands together.
Yeah. ต่อขั้นต่อไปนี่แหมเราได้รับเกียรติเลยนะครับ เป็นหัวหน้าวิปฝ่ายค้านครับ คุณอภิสิทธิ์เวชอาภิสิทธิ์ครับขอเสียงปรบมือครับ
ขอเสียงปรบมือคุณอ
ตอนนี้ขอเสียงปรบมือครับเป็นนักการเมืองชื่อดังนะครับวิปฝ่ายค้าน เฮ้ยระวังนะครับมีปูเดี๋ยวจะเกิดการทะเลาะวิวาทกัน
ไม่ทราบว่าคุณอภิสิทธิ์จะถือไมค์ปูได้ไหม
ถามเรื่องอะไร
ไม่กุ้งดีกว่าครับ
ขอไมค์กุ้งดีกว่าโอเค
โอเค รายการเราเดี๋ยวรายการเราเข้าการเมืองกันแล้ว
เข้าการเมือง
เป็นไงบ้างครับได้มามอบรางวัลให้กับคุณเด็กชาติในปีนี้ครับ
โอ้ยงามงามงาม
ครับก็รู้สึกดีครับ
แล้วคุณคิดว่าประเทศชาติเราควรจะพัฒนาไปทางด้านไหนครับ
เราควรพัฒนาทางด้านบุคลากรมากกว่านะครับก็ไม่ควรแจกแท็บเล็ตครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะโดนฟ้องนะครับกบวจะไม่ให้เราออก
นะ ไม่คุยต่อแล้วไม่แท็บเล็ตดีไหม
ก็ปล่อยให้เยาวชนปล่อยให้โปรดใช้วิจารณญาณในการชมดีกว่าครับ
แต่ผมบริจาคเงินซื้อแท็บเล็ตไปประมาณ100 ล้านนะ
ก็
ก็ถ้าผลิตนักเรียนที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะมีคุณภาพก็พวกนั้นก็ไม่ค่อยจะมีเงินก็ได้ให้เขาไป
ก็โอเคครับขอบคุณอภิสิทธิ์มากครับ
เด็กพิการซ้ำซ้อนยังไม่มาเลย
เดี๋ยวเด็ก การซับซ้อนตอนนี้
คุณหมอ
คุณหมอช่วยพามานิดนึงครับ
เมื่อเช้าเด็กพิการซับซ้อนมาครับเด็กพิการ
เด็กพิการ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เอาลูกเรามาขายเนี่ย
คุณหมอพาเด็กพิการมาหน่อยเร็ว
เขาต้องทานไอติมตลอดเวลา
ได้อันนี้ไอติมของ
เดี๋ยวจะช้า เร็วอุ้มเด็กมาแล้ว
อุ้มเด็กมาเร็วคุณหมอ
ไม่เนียนไม่เนียน
ชีวิตเขาช่างน่าสงสาร เขาเกิดมาก็ปัญญาอ่อน คุณพ่อคุณแม่ทิ้งตั้งแต่เด็ก อยู่กับคุณแม่เลี้ยงนะครับเพียงแค่คนเดียวต้องอยู่
หน้าร้อนแบบ เรา
เขามีความผิดปกติทางด้านสมองร่างกายวัยแล้วก็ ทุกอย่าง
อันนี้เป็นผลงานทางด้านศิลปะของเขาค่ะ
คือ อาจารย์แมกนัมก็ได้ชุบเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเขาก็ตกเสียง คุณไม้ได้คุณไม้ได้
จะเอาไม้ปูหรือไม้กุ้ง
พูดรู้เรื่องไหมครับพูดรู้เรื่องไหม
ก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ความผิดปกติทางด้านอารมณ์
ชีวิต เขาน่าเศร้ามากครับอาจารย์แมกนัมบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวไปเท่าไหร่ครับ
ก็นะครับตามที่กำลังทรัพย์ผมจะพอให้ได้นะครับก็ไม่เยอะมากเป็นเงินแค่ประมาณ40 ล้านนะครับให้ครอบครัวเขาได้ไปบริจาคนะครับสงสารพวกเขานะครับสงสารเถอะว่าหนึ่งคนจะเกิดมาแล้วหน้าตาทุเรศแล้วนะครับนอกจากสมองก็ยังไม่ดีนะครับ
แล้วสมอง
เขียนแล้ว
คือถ้าเกิดท่านผู้ชมคนใดที่ดูรายการเราแล้วอยากจะบริจาค
ผม
มาที่หมายเลขบัญชีด้านล่างนี้เลยนะครับชีวิตเธอช่างน่าสงสารขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไม่เราพังนะขอมาก่อน
ตอนนี้เราต้องออกไปเกสนอกที่ครับ
เดี๋ยวเราเดินสัมภาษณ์รอบๆว่าวันนี้มีดาราไหนมาบ้างนะครับ
วันนี้ก็พานักเรียนมาเลี้ยงนะครับ ตามที่เราได้บอกกันว่า เราก็
เรา ได้ข่าวว่าไปอยุธยามา
ไปมาครับไปมา
มูลนิธิช้างไทยเดี๋ยว
ช้างไทยเดี๋ยว
เราพาช้างมา
ไปดูช้างไทยกันดีกว่านะครับ
ต้องเก่งอาจารย์ นี่เป็น ไม่ใช่ช้างนะนี่เป็นควานช้าง สวัสดีครับสวัสดีครับ ช้างตัวนี้เกิดมาชะตาเข็ญนะครับ ก็ ถ้าใครได้ชมภาพยนตร์เรื่องก้านกล้วยเธอไม่ได้แสดงนะครับก็ต้องไปหา
แสดงไม่ได้เพราะว่า ฉากที่เธอได้เข้าร่วมแสดงหักหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อนไม้ท่อนซุงที่เขาให้เธอลากนะครับ เธอก็ ทำหักหมดเลยนะครับ เขามาจากอยุธยา
ก็นี่ช่วยเหลือทางด้านมูลนิธิช้างไทยเป็นเท่าไหร่ครับ
ผมก็เห็นว่าช้างนะครับจำเป็นต่อประเทศเรามากนะครับ ซึ่งดังที่เห็นช้างเผือกตัวนี้นะครับ ช้างเผือกตัวนี้เนี่ยเกิดมาเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วนะครับ เป็นช้างที่เล่ร่อนอยู่ตามถนนในกรุงเทพนะครับ
ต อนที่เราเจอเราตกใจมากนะเพราะว่า
ใจมาก
ป่าโล่งเตียนมากเราก็นึกว่ามนุษย์ไปทำอะไรที่ไหนกินหมดครับ
เธอกินแม้กระทั่งโขดหินนะครับ เธอกินไม่เหลือนะครับ
เรา
เธอนั่งอยู่เฉยๆแล้วให้ปลาเป็นคนเอาอาหารมาให้อะเธอก็นั่งอยู่เฉยๆ
อันนี้เป็นปลา เดี๋ยวเธอจะตกมันเราค่อยมา
เธอจะตกมันเดี๋ยวเธอจะ เฮ้ยอรวาสเอาถ้างั้นเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อไม่ทราบว่าคุณแม็กมีไปที่ไหนอีกบ้าง
ไม่ตะกี้แองจีน่าโจลี่ครับ
แอนเจลิน่าโจลี่
นักร้องดังนักร้องดังคนไทยเลยครับดังในอินเทอร์เน็ตมากครับพี่โทนี่เปรตครับ
พี่โทนี่เปรตอยู่ไหนครับ
โทนี่เปรต ไปครับไปครับ แม่รายการหนวดกุ้งเรานี่
รายการอะไรนะครับ
หนวดกุ้งซีฟู้ดเรานี่มีเกรดมาเยอะมากเลยนะไม่เตรียมเก้าอี้ให้พิธีกรเลย
สวัสดีพี่โทนี่เปรตด้วยครับ
ครับ ก็ อย่างที่เราดูข่าวไปนะครับก็
เดี๋ยวพิธีกรนี่อะไรนะ
อันนี้เป็น
เป็นของขวัญที่ต้องนำไปมอบให้
เอ้า ไม่รู้จักคุณผู้ได้รับเกียรติและรางวัลดีเด่นประจำปีนี้แหละครับผู้บริจาคเงินให้กับโรงเรียนกว่า 35 ล้านบาท
ได้ข่าวเขาจะไปหอวังกันไหมข่าวเขาจะไปหอวังกัน
ก็หลังจากที่เราทราบข่าวนะครับว่าเขาได้ติดยาคู ร่างกายที่ซูบผอมไปก็เพราะจุลินทรีย์และโตบาซิลลัสทั้งหลายในวันนี้เขากลับใจนะครับต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเขาครับโทนี่เปรต รู้สึกไงครับกับเข้ารับการบำบัดที่ องครักษ์ครับองครักษ์ เข้าปาก อย่าเล่นทำไมหรอครับ
ก็ ติดตอนไหนนะ
ติดตอน
ติดยาตอนไหน
อย่าครับลูกมันท้องครับลูกมันท้องมากเลยครับ
ก็ รู้สึกดีครับเขาให้การต้อนรับดีมากเลยนะ
ไม่ทราบว่าตอนที่ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยคุณเจอพี่เสก เจอนะเจออ๋อพี่เสกเขาแสดงว่าคุณก็ได้ไปร่วมเล่นดนตรีกับท่าน
อ๋อไม่
กับคุณเสกโลโซเหรอทำไมถึงไม่ไปเล่น
เขา ทุกกีตาร์
เขาอยู่คนละห้องนะ
อยู่กันละห้อง
อ๋ออยู่คนละห้องเพราะเขาต้องการนะครับติดมากครับ
ตอนไปอยู่ที่นั่นเนี่ยคือได้ไปเสพยากันต่อหรือเปล่า
แต่ โอ้เฮ้ยเต็ม
หลังอาหาร
เช้าเย็น
เสพยาหลังอาหาร ไปอยู่ที่นั่น
ไม่เล็ก ไม่เล็ก
หลังจากที่เขาได้พัดพรากกับ
ไม่เล็ก
ภรรยาเป็นที่รักมาหลายปีเพราะว่าเขาติดยาวันนี้เราเชิญมาที่รายการครับเป็นการเซอร์ไพรส์ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณกัญญารัตน์ครับ
คุณกัญญารัตน์ครับ
ตอนนี้เขายังงอนสามีอยู่เนี่ย
ยังงอนสามีอยู่โอเคถ้างั้นเอาเมียคนที่สองก็ได้
ยา
สองจริงหนักมาก
ที่นี้ครับนะครับ
ภรรยาเขากินอย่างเดียวเลยครับ
ด้วยความ
เอ้ยเดี๋ยวขอถามกันรายการนี้มีสาระ
โศก เศร้า คุณไม่ว่าใจมันเป็นรายการเพื่อสังคม
อะไรเนี่ยรายการเนี้ย
คุณครับผมเป็นครูดีเด่นนะครับ
เดี๋ยวยกอยากไปยกไปเลยครับ
ช่างอะไรน่ะ
ช่างลือช่างขโมยครับ
ช่าง
เก่งว่าปลาทีเดียวได้เลยอ่ะ ปลาสี่ทีไม่ได้อ่ะเนยมันปลาเองได้อ่ะ
ให้แกพิจารณาตัวเอง
ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ผมว่าเราควรจะกลับมาได้อีกครั้งนะครับคุณโทนี่เป๋ครับ เราไปต่อไปเลยดีกว่าครับ
หวังว่าคุณได้ฟังผลงานของคุณโทนี่เปรตนะครับ
ต่อไป
ขอสักเพลงนึงขอสัก
สักหนึ่ง
นิดนึง
ปิดรายการ
ปิดรายการ
ปิดช่วงของรายการครับรายการเรายาวมาก
เอาเพลงอะไรดีครับ
คนที่แสนดีครับคนที่แดน
ร้องยังไง
ดูผู้
ร้องยังไงอ่ะ
พอมุกอ่ะ
อ๋อไปไหนร้องยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
ร้องยังไง
ไอ้
นี่ก็ได้
มาจากไอ้ตอนนั้นใช่ไหมไอ้กินคราวที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคแล้วไง
เป็นรายการของคุณนัท
คุณ
ไม่มีเพลงแล้วกันครับผมร้องไม่เป็นครับ
แพ้ครับเพลงก่อนครับเร็ว
อย่าสักครู่นึงครับ
ร้องยังไงครับ
เป็นไมค์ปลาหมึกแล้วกัน
ร้องเพลงอะไรร้องไม่ได้
เพลงอะไรก็ได้ครับคุณโทนี่เปรต เพลงปิดรายการครับ
รัตนโกสินทร์แม่ใครได้
เต้นนะครับคุณโทนี่
ยาตามแหล่งศึกษาสยามเป็นพื้นที่
โอเคครับปิดรายการครับ ร้องเพลงอะไรรู้ไหม
ก็ ขอบคุณทางสปอนเซอร์ที่สนับสนุนเรามาตลอดแม้มันจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแต่ในวันนี้เราได้นำเสนอชีวประวัติของอาจารย์ผู้ใจบุญหวังว่าคงจะเป็นกำลังใจให้กับคนหลายๆคนต่อสู้ชีวิตต่อไปสำหรับผมนะครับและก็ช่อง Top 2 Channel ก็ขอจากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชม <laughs>
ขอหยุดสมาธิด้วยเรือ